สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ โอยุอาญามาอีกแล้ว มาถึงโดมอีกแล้วนะครับ วันนี้พบพ้อกันอีกแล้ว เดินตรงจากอุดร เข้าแมวล่าต่อพี่น้องนะครับ พอดีว่างหั้นนั่นว่าสิไลฟ์สดแล้วก็เลยเห็นไอ้เข็มเพิ่นขึ้นแจ้งมาว่าไลฟ์สดก็เลยอัดเป็นคลิปเอาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่ามาฮอดแล้วมีไผมาฮอดแหน่นะครับ พี่น้องป๊าดทีมงานแมวล่าแตกสวดๆอีกแล้ว เอ้า
ฉี่ปวดฉี่โอ้ปลุกปวดฉี่
เห็นหน้าข้อยคือสิปวดขี้
เอาพี่บัว ผู้เอ๋ผู้โพดหาอยู่
เอาเลาแกล้งซื่อๆ
เตี๋ย คือว่าไปทายที่เซอร์
เลาคิดฮอดเลาก็เลยโพสต์หา
คือว่าไปทายอันเมืองมังบด
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เองนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
มาฮอดแต่ยามใดมาแต่อุดร
ข่อยสิซื้อกระเป๋าใหม่นี้
มาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะ ก็สิเป็นลมสบายดีสบีดายพี่น้องครับ
พระเอกล่ำก่อนเนี่ยน่ะ
ที่แรกเห็น
กำลังโหลด
ไอ้
กำลังโหลด
เห็น <laughs> ย่านข้อยถามติก็เลยตอบก่อนย่านข้อยถามว่าได้จักคลิปติมื้อนี้
เออ เออ
บ่ที่แรกว่าอั่นสิไลฟ์สดกำลังกดแล้วปึ๊บเข็มกมลใจกำลังถ่ายทอดสดออก
เออ เออ
<laughs> แจ้งเตือนไวปานหยังพี่น้องโอ๊ยเมื่อยให้
เห็นว่าก็ให้ไล่นำหมู่แหน่จักมื้อ
เมื่อย
คือสิมาบ่ทันหมู่เป็นแนวใดเป็นแนวใด
ป๊าด ก็เป็นคือจั่งในคลิปนั่นล่ะ
ฟ้อนหั้นบ่ ฟ้อนหั้นบ่
บ่มันทำนองบ่ทันชินปากซื่อๆดอกไหว้ครู
บ่ทันได้ฮอดทำนองชินปากทำนองบ่รู้ข้อยบ่เคยว่าจักเทื่อเนาะสู
แม่น แม่น
บ่เคยว่าอีหลีเดะทำนองนั้น
ซั้นซั้นสิว่าไปฝึกเนาะ
พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆ
ซั้นสิว่าไป
ก็ซั้นสิ
รัตนัง
ฝึกเนาะ
ว่าแม่นก็ซั้นสิว่าไปอันนั้น มีแต่ มันฟังมันก็ฟังได้อยู่เดะคันบ่เคยว่าเนาะมันบ่แม่นว่าสิว่าได้ทุกคนเดะ
โอ้ละเนาะ
นี่ข้อยสิเรียนนำเจ้าเด้อบัดนี้ กานต์ชัยฟ้าสถาน
เออ
แต่ว่า
ก็
แม่เลาก็สอนดีอยู่
เพิ่นสอนคักเพิ่นสอนคัก
เขามักเลาฟ้อนเลาฟ้อนงามงามเนาะ
เลาฟ้อนแต่ว่า
ขนาดเลา
ก็ตามอันนั้นเลาก็แก่ตัวแล้วเนาะเสียงผู้เฒ่ามันก็คือว่าหั้นล่ะ
เลาจักปีแล้วมัน70 แล้วบ่
ฮ้วย 70กว่าแล้วเดะ
แม่เลาสอนดีอยู่เดะ
เพิ่นทุ่มเทแรงอยู่แต่ว่าอั่น
ก็คือ
เราก็ต้องอันนี้คือว่าหั้นล่ะ
เพิ่นว่าได้อยู่ว่าไหว้ครูน่ะเพิ่นว่าได้อยู่แต่ว่า คล้ายๆว่าเราแกะเพลงแต่ว่าทำนองบ่ทันเข้าหัว
บ่คุ้นเลย <laughs> บ่คุ้นแล้วฟังก่อนใหม่ก็บ่คุ้นแล้วว่ามันคือจั่งเราไปเรียน
สวัสดีแม่ป่าน
พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนั
ใหม่
สวัสดีแม่ป่าน
งคุณเอ้ยคุณแก้วสามหา
แม่ป่าน
มาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้ยเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ซะเด้อปานเอ้ย
เอ้าคือว่าจั่งซั้นเอ้าเอิ้นเพิ่นเอิ้นปานปานเอิ้นเป็น
เฮ็ดคือกันเด้ เขาก็ครอบครัวเดียวกันเนาะ
อ๋อ
หัดโอกับพระเอกโอ้ยสอนบ่ได้ดอกพี่น้อง ให้เพิ่นไปเรียนนำครู
หมอลำกลอนญ้อคูนี่ก็บ่คือกันเดะเนาะแต่ละทำนองเนาะ
บ่ล่ะเนาะ
บ่เว้าคือกันแต่ว่าแม่นแล้ว
โอ้บ่คือกันจักหม้องเลยเดะ เพิ่นก็บอกอยู่
แต่อัน บางเทื่อบางคนน่ะบ่ต้องโออันโอนี่คือเราหาคีย์บ่พ้อ บางคนเพิ่นก็โอ โอละนอไปเลยนะ บางคน
โอละนอเทื่อเดียวมันบ่มีโอขึ้นโอสองแล้วก็โอลง
แม่น
โอละนอขึ้นมาเลย
บางคน
แต่ข้อยเริ่มใหม่ข้อยต้องหัดไปเบิดซัวตั้งแต่รับศูนย์
นอละโอเด้ คันบ่ได้ขี้กันนอละโอสิก็ได้ตัว
อาจารย์กานต์ชัยลำปีนทอง
สี่สี่สี่
โอ
โอละนออ๋อละโ
้
สี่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 
น
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนคร
สวัสดีคนดู700 คนัครับ
บ
ที่แรกมาฮอดข้อยเมื่อยข้อยก็เลยงีบครึ่งชั่วโมงนี่แหล้วอะ ครูเอ๋โทรไปบ่ได้รับ
สี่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 
เปิดมา เห็นโพสต์ว่า
สี่ห้าห้า
อั่น
สี่สี่เฮเฮ
ไผติดต่อพระเอกบ่ได้อิหยัง น้อบัดนี้
one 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 two two
เรื่องอิ หยังสั่นเบิดบ่รู้เรื่องจดโทรศัพท์โทรหาครูเอ๋ปุ๊บ
two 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 check one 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 two two two
เพิ่นก็เลย ว่า อยู่ไหนว่า ซั้น เพิ่นบ่เห็น เพิ่นนึกว่าแม่นอันนั้นเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้ซ้อมเพลงอิหยังนี่ล่ะ
อัพเพ
แล้วไปถ่ายรูป
ตกใจเบิด
เลยฟ้า
นำเขาอยู่
บ่ได้ถ่ายแหล้วเพิ่นบ่ได้บอกทีแรก
ติดเราเอ
เพิ่นบอกอยู่บ่
เพิ่นมาบอกว่าอั่นขอเพิ่ม
า สี่สี่เฮเฮ
บัดตอนขอเพิ่มน่ะข้อยบ่ได้อยู่
two two two
อันนี้แล้วข้อยอยู่พู้นข้อยก็เลยบ่ได้มาก็เลยเพิ่นก็เลยทักหาครูวิกกี้ครูเพิ่นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ก็ได้ เอาเฉพาะอันนี้ก่อนว่าซั้น เพิ่นว่าบ่เป็นหยังมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบว่าซั้น ก็เลยบ่ได้มา
สวัสดีพี่โน
สี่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 
ทักทายพี่น้องทุกคน
พี่น้องครับมื้ออื่นไปทำบุญนำกันเด้อ
ไปบ่ไปนำแน่
อีสอยฝ่าเมียกูติ
เจ้าขึ้นก้อนหมู่เลยติข้อยสิเป็นผู้ทางนั่งทางพวกบ่ไล่ให้หมู่
ฉาก ผู
มาเบิ่งเพิ่นอันไหนพี่น้องบัด
้มีบุญสิมาแต่ทางตะเวนออกเจ้า เก่าโอ
ทักทายครับพี่น้องทักทายทุกคนนั่นล่ะนะครับ
เจ้าเก่าเหมิดอำนาจศาสนาดับสิ้นเหลือต่อนางโอ้ยยังนี่
คือบ่มีข้อยนำนี่
เดี๋ยวก็ขยายเบิ่งตัวยาย
ข้อยได้เว้าได้เล่นนำหมู่บ่นี่
จักแล้ว
เอาคนบ่
บ่ครับ
บ่ได้เล่นมันเป็นละครแบบว่าอันนั้นซื่อๆเพิ่นเว้าอยู่
เมืองบางบทเมืองบางบทพี่น้องเพิ่นอ่านบทอยู่พี่น้องสวัสดีพี่น้อง
แม่น
ผู้มีบุญสิมาแต่ทางตะเวนออก
ทักทายพี่น้องทุกคนนะครับเด้อนะครับทักทายพี่น้องทุกคนครับ
เจ้าเก่าหมดอำนาจ ศาสนาดับสิ้นเหลือต่อ
เจ้าคือว่าสามคำเจ้าคือจำบ่ได้
ข้อยกำลังเบิ่งเด่นนี่
เบิ่งดิ
เขาส่งมาให้เมื่อกี้
ใช้ชื่อเจ้าเดี๋ยวนี้
นี่เด้ท้าวมหามินนี่
คือหนาวแท้วะบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานำ
อันนี้คือบทเจ้าบ่นี่
ครับนี่แหละ
หนาวแล้วพี่น้องบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานำครับ
รับบทโดย
มาท้าวมหามินโอ้ท้าวมหามินหลายเติบเลยแม่งบาทนี่
ผมบ่ได้ยินคันเล่นประโยคเดียวเขาสิเอาไปเล่นอิ
หลายเติบเว้ย
เอาเว้ากันพี่น้อง
หยังเนาะ
หลายเติบหลายเติบ
เว้าอันเบิ่งเพิ่นอันนี้ก่อนพี่น้องเบิ่งบทเพิ่นก่อนพี่น้อง
เอาพี่มันมีทางล่างนี่ นั่นล่ะ แนวกูกำลังกลุ้มใจอยู่ ท้าว หลายเติบคุณบุญชัย สีสอยฟ้าผู้ใดเป็นสีสอยฟ้า
ข้อยเป็นลูกน้องเจ้าบ่นี่
บ่ฮู้หยังวะท้าวเข็มนี่เด้ท้าวโอ้ท้าวเหมเนาะ
อิหยังเฒ่าเหม
นี่เด้
สิมาเกี่ยวกันหยังกับเฒ่าเหม
ป๊าดคือหลายแท้บัดนี้ เอาว่าบ่มีคือหลายแท้
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ
โอ้
กดไลค์ให้แล้วขอบคุณ
ป๊าดแม่ง
มื้อแลงซ้อม
ครับนะ
คือแดงหินๆมาคิ้วโก่งคงนงอยู่เดี๋ยวนี้
บท ตายหมายถึงว่านึกว่ามันน้อยเดียวแหม หลายเติบ
น้องศิวะไม่ได้มา
คิ้วโก่งคงนง
ศิวะบ่ได้มาศิวะบ่ได้มาเพราะว่าศิวะเพิ่นไปถ่ายแบบ
องค์พระศิวะน่ะบ่
แม่นองค์พระโอ้ยน้อง
Six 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 six
เข็ม ไม่
six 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 T H
พอนอนเราก็ ตื่น
six T Hello check T H H 6 T H.
มาเบิ่งเต้ยผาเติดผาซินพี่น้องบัดนี้
ฟังลำเด้อพี่น้อง
น้ำตกอยู่บ้าน
ลำเพลินจากอาจารย์มิกกี้
แสงจันทร์ตอนทุ่ม
ขอพรจากพระนะ
น้ำตกอยู่บ้านหอยงามบ่
น้ำตกบ้านเจ้ายังมาจึงงามแท้
หนาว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 
บอสสวัสดีครับ
เอากลางหลบหนาวบ่
ลิ้นไหมฝนลิ้นเลยดิ
ฝนตก
โอ้ยน้องเด็กมาแล้วเสียงแมวห้องเมาข้างมาห้องเสียงห้องของแมว
ลำเพลินแมวเมา
ห้องว่ามาเมาก็จะว่าเมาเมาเสียงจากแมวผู้ห้อง
เอาเก้าอี้มาจะซื้อตัวนะ
ขออนุญาตไปสัมภาษณ์นางเอกนั่นนะยิบอย่างเนอกบัดนี้เนาะ
แมวห้องห้องว่ามาเมาก็จะว่าเมาเมาเสียงจากแมวผู้ห้องแมวผู้
ขึ้นไปยิบไม่อย่างอะ เอาเมื่อแต่งหน้าคือพี่แอนอรดีแท้ แอนอรดีต้องสารพันแต่งฟาดเป็นตาแซ่บแท้ เอายิบกินเลยเตี่ย บ่เห็นหน้าตั้งหลายมื้อเป็นพุงซี่ติบัดนี้
เจ้าควางอ่ะนะไปใส่
อุดรธานี
เจ้าของมาส่วนเขาเลย
สวดอยู่อย่าว่าบ่ซะมื้อนั้นก็ถามเจ้าอยู่ว่าไปอุดรนำบ่เจ้าว่าบ่ไปเฮ้บ ได้จักคลิปละมื้อนี้
ตามท่านได้จักคลิป
ปานว่ามาขาวเนียนใสแท้ ทางบุญกำลังตำเมียงเนาะทางบุญเนาะ
ตำอย่างหมู
มาครับพระเอกโบ้
เมียงบักหุ่ง แบบใด
เนี่ยมาพูด
ลำเพิ่นเมียงบักหุ่ง อันพูดนี่จัก ใส่บึมบัมบึมบัม ไอ้เข้มไล่สดโอ้ยไอ้เข้มไล่สดทางบุญ
มีแห้งแบบไหน อ๋อ
เอา
ลองเจ ลองเจ
มาเลยมาเลยมาเลย
นมัสการ
ต้องใส่แมสใช่ไหม
ใส่แมสไหม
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 ใส่แล้วมานำ
ฮะ
ฟ้าคิวว่า
เอาบอ
คิวมาเปะดีแท้ไม่อย่าง
เปแมส
เนี่ย
เมียจังขนม
ขนม
ขนมใส่เบิ่งดูขนมยี่ห้ออีหยัง บ่มัน
อ้วน
เหนียวข้อ
เหนียวก็
ของหวานตัวหนึ่ง ฟ้าคือเสือคูดีแท้มือนี่ โอ้คูจริง
มาเลยมาเลยเก้าอี้มาถือเก้าอี้มาคนละตัวเข้าเลยเข้าเลยกันเลย
คือเหลือง
นี่ก่อน เหลืองเลยเนาะเขาจะไหลสดทั้งนี้เหลืองโหลด ในโน้ตในโน้ตในโน้ต
มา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 
อันนี้ก็ประจำการมาสิ
เหลืองเหลืองเหลือง
ยืมเอาไม้อันนี้ซะข้อยก็ได้
เบิดลงกันลง ศิลปินผู้ไทยก็อยู่ในกลุ่ม 1,700หนึ่ง
เอาลำลาไปก่อนนะครับพี่น้อง
เอา มันแล้วอยู่ติ
มาแล้ว
บ่ได้ลามันขาดลาบ่ได้ได้ลาให้แหน่
โอ้ครับล่า
อ่ะพี่น้อง
ไปแล้วครับ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ
ขาดล่า
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คนสิตื่น
<laughs> เอา
เข้ารายการแมวล่าแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่ค่ะ
ขาดล่าก็ต้องเขียนไว้ล่าแล้ว
เอา
เออเขียนเวลาบ่
โอ๊ยจะสะออนผมเพิ่นเนาะผมดกปกไหล่
อืมสะอ่อนเนาะ
เอาลำลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องนะครับ
ไปปลูกบ้านไหนบอกแหน่สิไปปลูกนำ
ว่า บ่ได้ปลูกได้ดำเอา
ผมโลนเบิดแล้วอยู่กลางหัวนี่
ดำเอา
บ่ดำเอาบ่อ๋อ
แล้วดำเอาเลย
เตรียมเข้าแมวล่าพบพ้อกับแมวล่าครับ